เกี่ยวหม่องใดล่ะ
เอาตรงนี้ละ แต่ว่าเด้อ คนถ่ายบ่ค่อยดีปานใดดอก อันบักมันเกี่ยว ฮะ โอ้ พ่อแม่พุ่นน่ะครับ บ่ธรรมดา ช่างมาแต่ไกล ไอ้มาเกี่ยวข้าวไกล มันมาซอยนี่ มาแต่กรุงเทพฯ พู้น มาเฮ็ดสายอากาศบ่ธรรมดา จากสูงๆ จากสูงๆ มาเฮ็ดต่ำ มาเฮ็ดต่ำพร้อมนี่ ได้หลายแผนกครับ เออ คนนี้เพิ่นคิดฮอดเพิ่น เพิ่นยังมา เพิ่นมาเฮ็ดงานเพิ่นดอกว่า โอ้ อันนั้น เออ เอา เดี๋ยวให้มันถึงกันก่อน เจ้าเกี่ยวยาวโพด เกี่ยวยาวโพด เกี่ยวเพียงคอไหม คอมัน วางมันนี่ก่อน ก่อนก็ได้ เอา เกี่ยวเพียงคอมัน เห็นคอบ่ นั่นแหละคอมัน เลยคอน้อยๆ บ่หยัง นี่มันยาว กำลังถ่ายหนังนั่นนะครับ พระเอกมาแต่ไกล พระเอกลูกหนึ่ง กำลังน่าฮัก เออ บ่ธรรมดาแล้ว เลาะทางเลาะหยังก็โฆษณาแตะง่วงนะครับ รถมาดูแง่งดู แต่ว่าช่างนี่บ่สนใจรถ ก้มหน้าอย่างเดียว เกี่ยว เพิ่นไอ้จูนอยู่ล่างแม่นบ่ เปิดบัดนี้ บอกว่าเรื่องนี้นะครับ เขาสิล่ะ มันทันได้แก้หมดนะครับ มันเฮ็ดไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ก็มา กลับมาจุด มาถ่ายเจ้าต่อ หลายมุมนำ ก็ไกลทางครับ ทางมันกำลังทันเขียวๆ อยู่ก็มี เขียวๆ เขียวๆ ก็มีครับ พุ้นน่ะ เนี่ยกำลังเหลืองๆ ก็เกี่ยวอยู่ นะ บ่คือแต่เพิ่นบ่งวกหน้าให้เบิ่ง บ่ยิ้ม <laughs>